ก่อนกลับนะคะทุกคนบีก็เลยจะมาทานสตรอเบอรี่บุฟเฟ่นะคะทุกคนซึ่งเด็กๆมาถึงแล้วนะคะทางนี้โจ
結構遠かったね。
ตุยไฮโย บายบายพี่จัง จะเข้าไปข้างในกันนะคะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมี ล้างมือแอลกอฮอล์ โน้นนะคะชิกิจังไม่ได้เสียเงินนะคะทุกคน ชิกะ ดู <laughs> วิดีโอです。どう？ああ、よかったです。チームの
ちたおいで。
หยิบมานะทุกคนเต็มมือเลย หวานมาก
熊本さん、熊本どこさん。
山にはたぬきがおってさ、それを漁師が鉄砲で撃ってさ。
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนบีก็เพิ่งกลับมาจากทำบุญเนาะที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนที่ใครยังไม่ดูกลับไปดูให้บีด้วยนะคะ ทุกคนไปดูกันนะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็มีภาพสวยๆวิดีโอสวยๆเยอะมากเลยนะคะ ก่อนกลับนะคะ ทุกคนบีก็เลยจะมาทานสตรอเบอรี่บุฟเฟ่นะคะ ทุกคนซึ่งพี่ๆนะคะยูทูบเบอร์เนาะ สะใภ้ญี่ปุ่นเอ่ยนะคะใน Facebook เอ่ยนะคะ ที่ใครอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะก็จะไปกินสตรอเบอรี่บุฟเฟ่กันเยอะมาก ซึ่งบีก็อิจฉามา 2 ปีแล้วทุกคนไม่ได้มาสักทีนะคะ วันนี้เราก็เลยมีโอกาสที่จะได้มานะคะทุกคนกว่าจะเคลียร์งานมาได้ก็คือยากมากนะคะ วันนี้บีมากับเด็กๆเนาะก็ป๊าป๊ากลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า มีงานนะคะ มีงานด่วนเนาะไม่ใช่มีงานด่วนตอนเย็นมีงานนะคะ ก็เลยต้องเคลียร์กลับไปเตรียมของนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดูแล้วกันว่าวันนี้เรามีใครบ้างแล้วก็ข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากทุกคนตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะคะ ไปกันค่ะ ถึงแล้วนะคะที่เราจะมากินสตรอเบอรี่บุฟเฟ่วันนี้นะคะมารุเซอิเนาะถ้าพูดไม่ผิดต้อง <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นภูเขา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 แล้วก็ภูเขานะคะ <laughs> รอบๆวันนี้คืออากาศดีมากนะคะ มากัน5คนเดี๋ยวรอโยสกี้แล้วก็ชิโน่ชิก้ามาด้วยนะคะ แหม นะคะก่อนเข้าไปรอเวลานะคะทุกคน
はい、ちた危ない危ない危ない。はい、はい、こっちよ。
นี่เราเอ้ยจิกิจังมุโกอิโก
ちた。黄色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 。
ฮายโย ยูยานโก
はい、ちた。
จิกิจัง
だらちきちゃん。
จิกิจังฮายฮาย
はい。どんな色が好き？
งาสุกิ ฮายฮาย
赤。
จิกิจังก็มาด้วยนะคะแล้วก็บีลืมมารถเข็นมาด้วยทุกคนไม่รู้จะทานกันยังไงเนี่ย
赤い色が好き。一番先になくなるよ。
อุ้มทาน คือได้เนาะ ย้อนไง
赤いクレヨン。
คุณมาเด็กๆมาถึงแล้วนะคะทางนี้โชว์
結構遠かったね。
ね、遠かった。
ตุยไฮโย
ティタンバイバ
บายบายจิกิจัง
イ。タイはあるですかこれ。
จะเข้าไปข้างในกันนะคะ
でもこういうのもいらない？しない。
เดินเข้ามาข้างในนะคะก็จะมี
はい、先どうぞ。
ล้างมือแอลกอฮอล์ บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนไม่มีลูกค้าเลยอีโอเคซังวอดิดอ่ะ
練乳つける人、みんなつけといてもらうね。うん。
นี่นะคะทุกคน
お、かわいいね。
คาวาอิ
うん。
น่ารักมากเลยโอ้ แดงฉ่ำ มีบริการนมสดด้วยนะคะ
はい、じゃあ練乳のカップ持ちましょうか。
เฮ้ย โน้นนะคะจิกิจังไม่ได้เสียเงินนะคะทุกคน จิกะ
うん。
โด
それねえのちょうだい。
เอามะ
うん。
โยยัง
待って。
<laughs> 待ってだってรอแป๊บนึงเด็ดอยู่
はい。
ไฮโย
はい。
วิดีโอです。
うん。
どう？
おいしいです。
ああ、よかったです。よしき。
うん。
甘いは何ですか？
早いね。
チの
おお、
お
<laughs>
お、จิ้มนม
ちったん、ちったんおいで。
うん。
อืม
うん。
โอ้ยสิ
バッチリよ、ちったん。
อร่อยมาก
何してんの、ほら、バッチリほら。
จิกิจ้า
うん。うん。
เก็บมานะทุกคนเต็มมือเลย นี้เข้ามาในข้างในแล้วนะคะทุกคนแล้วก็นี่บรรยากาศไม่มีลูกค้าเลยนะคะมีแต่พวกเราเนาะพวกลูกค้าน่าจะมาออกไปแล้วเมื่อกี้นะคะนี่ เก็บมาแล้วลูกนึงแล้วก็กินไปแล้ว กินไปบ้างแล้วนะคะ ดูบรรยากาศข้างหลังโอ้ แดงฉ่ำมากเลยนะคะ
汚いまま食ってら。
อันนั้นบีอยู่ไหนเนี่ย เนี่ย
バッチリお口で食ってら。
กินไปไม่ใช่บ้างแล้วนะคะทุกคนไปประมาณ30 ลูกแล้ว ว้าว หวานมาก
手って大変だね、これ。
準備が大変じゃん。
もうお家帰るだけだからいいよな。
ね見て
ねえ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 のってもう。ねえねえ
食べてるだけでこうなる。
พี่กินได้เยอะบ้างแล้วนะคะทุกคนแต่ว่า นี่ จะเต็มถ้วยแล้วนะคะ พี่อาจจะไม่ได้ถ่ายตัวเองนะทุกคนเพราะว่าเอาลูกด้วยนะคะ อุ้มลูกไปด้วย ชิกิจังยังเล็กเลยนะคะยังที่จะเราไม่สามารถที่จะให้ น้องทานได้เยอะนะคะ แล้วก็เอาไม่ใช่พูดผิดทุกคน มีไม่สามารถที่จะแบบว่าอุ้มไปด้วยกินไปด้วยนะคะบีลืมเอารถเข็นมาทุกคน มาตา มาตา นี่นะคะ โอ้สวยมาก มีพนักงานมีคนเรียกอันนี้ด้วยดู แดงมาก ไอ้เจ้า
ちょろいのちったんおいで。
ลูกใหญ่มากเลยนะคะทุกคนนี้ ประมาณนี้ ชิโน่โทษดีแต่ค่ะ อยากอีกก็ ชิกิจังอีกหนูยังก็ ดูอะไร ชิกิจัง โอ้กินสตรอเบอรี่ปากเลอะหมดเลย
うん。ちったんこっちこっち。
กจิอาจัง
ハクション。
ตรงนี้นะคะทุกคนนี่ ลูกใหญ่มาก เท่าฝ่ามือเลยนะคะ ลูกนี้ใหญ่มากทุกคนดู นี่นะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไฮ อ๋อ ชิกิจัง โอ้ ลูกนั้นก็ใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ อ๋อชิกิจัง เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าหมดเราทานไปกี่อันแล้วอาริกาโต ฮาชา ฮายโยสกิ โยสกิโดจิเดสกะすごいな。わかるじゅん。
40。
40。オッケー、ぽい、オッケーです。ねえねえは
これ何いくつだ
わかんない、数えてないこれ。
わかんないですけど。
多分20。
30とかだと思う。
30くらい。
チノが25でしょ。
チノ25、シカ30、シノ25、シカ30、ヨスキ37นะคะ อยู่ยังพอ
ゆうやもポイしちゃった。
เดี๋ยวจะมาดูของวีกันนะคะ หนึ่ง นี่ช่างชีโก ลูก 7、8。 1、42、43、44、44ลูกนะคะโหแล้วเราก็พอยเอ้ย <laughs> ไพ่งูตกละแล้วเราก็ทิ้งนะคะตรงนี้ใส่ถุง44นะคะเย้ไอ้ใครดีมาโชว์
これもね。
あれ
ありがとう。
ありがとう。
はいありがとう。ありがとうございました。ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะはい。ごちそうさまでした。
あんたがたどこさ、ひごさ、ひごどこさ、くまもとさ、くまもとどこさ、せんばさ。
はい、はい、あげて。
はい、どうぞやって。
はい、あげて。
あんたがたどこさ。はい、これもう一回もう一回。パパ。
สนุกเลยฮู้จี้จ้ะ
はい。
あんたがたどこさ、ひごさ、ひごどこさ、くまも
とさ、
くまもとどこさ、せんばさ、
せんばや
まい
เออ
ちぎちゃん、ちぎちゃん、ちぎちゃん、はい、どうぞ。はい、どうぞ。
เอขอบคุณค่ะอู้ママわからないごめんなさい。
ちごさ。
はい、ちょ。
โอ้เย้
さ、熊本さ、熊本どこさ、せんばさ、
せんば山にはたぬきがおってさ、
それが漁師の鉄砲で撃ってさ、煮てさ、焼いてさ、食べてさ、うまさでささ。
なんちゅうのそれ。
わかんない。
そこはちょっともう忘れてる。
YouTube。
โอ้すごいすごいすごいチキちゃんสุดยอดเลยลูกอุ้ยเสีย来た来た次男団子三兄弟
ジュジュジュ。生まれてくる時も目は黒って同じくし。
これじゃない、これじゃないの？どれの？これ最初最初。
No,
チャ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 ラチャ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 ラチャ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 ラチャチ
じゃじゃら。
団子団子団子。
これ三三。そうよ。アンパンマン、食パンマン。パンマン。
チェンジ。シガチェンジ。シガチェンジ。
どれチェンジ？アンパンマンよ、アンパンマン。アンパンマン。
山にはタヌキがおってさ、それを漁師が鉄砲で撃ってさ、煮てさ、焼いてさ、食ってさ、それをこの葉でちょっと隠す。
はいはい。ね。
笑えるな。
もう一回お願いします。
はい、もう一回。
あんたがあんたの。
マリオゴムってる気持ちで
ボンボン。
はい。
あ、
はい、こっち。
はい、こっち行こう。
はい、行くよ。はい、あんたがたどっこさ、ひごさ、ひごどっこさ、熊本さ、熊本どっこさ、天馬さ、天馬山にはたぬきがおってさ、それを漁師が鉄棒で打ってさ、煮てさ、焼いてさ、食ってさ、それをちょっと隠せ。
あー、よかったね。また。おまたやる。
ね、あんたがたどっこさ。
สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ไปทานสตรอเบอรี่นะคะ กลับมาบ้านก็บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ส่วนใครไม่ได้มีอะไรก็อยู่ที่บ้านกันนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้วีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้ดูทรงแล้วอีกจะยาวไกลเลยนะคะ แล้วก็คลิปเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยววันนี้วีก็ขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายมาต้าเน。